สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานกระถางต้นไม้จากผักตบชวาค่ะ ดิฉันนางสาวพันพนัสนาเจริญ
ดิฉันนางสาวนภาห้วยหงทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางจันป้อม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำมันคุ้นเคย
สวัสดีค่ะ นางสาววราพรตกระต่าย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรวรรณประจบดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชรพรยิ้มน้อยค่ะ
ผักตบชวานะคะ เป็นวัชพืชที่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วค่ะทำให้เกิดปัญหาทางน้ำได้แก่ปัญหาขยะสะสมในแหล่งน้ำค่ะ และปัญหาการระบายน้ำค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้จัดทำจึงมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ให้นำผักตบชวานะคะ มาทำเป็นกระถางต้นไม้ค่ะทำให้ต้นไม้ที่เราต้องการจะปลูกนะคะ มีการเจริญเติบโตได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานครั้งนี้คือ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำกระถางต้นไม้จากผักตบชวา 2. เพื่อศึกษาประโยชน์ของผักตบชวา 3. เพื่อลดปัญหาการระบายน้ำในคลองตามท้องถิ่น ขอบเขตการศึกษาได้แก่ 1. ระยะเวลา 1 มิถุนายนถึง 10 ตุลาคมค่ะ 2. สถานที่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. กระถางจากผักตบชวาสามารถใช้ได้จริง 2. สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผักตบชวาได้ค่ะ 3. สามารถลดปัญหาการระบายน้ำได้ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1. ผักตบชวาใช้ 50 กรัม 2. มีดใช้ 2 อัน 3. ปูนซีเมนต์ใช้ 3 กิโล 4. แป้นพิมพ์กระถางต้นไม้ วิธีการทำนะคะ 1. นำผักตบชวามาล้างให้สะอาด 2. นำผักตบชวามาหั่นซอย 3. นำผักตบชวามาบดให้ละเอียด 4. นำปูนซีเมนต์มาผสมกับน้ำให้เข้ากัน
5. เทปูนที่ผสมลงในแป้นพิมพ์กระถางต้นไม้ 6. ตากไว้โดยประมาณ 1 วันจึงจะแกะออก และก็จะได้กระถางต้นไม้จากผักตบชวา
ผลการศึกษาค้นคว้าและแนวปฏิบัติ 1. ศึกษาวิธีการทำกระถางต้นไม้จากผักตบชวา 2. นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาหาความรู้จากคุณครู 3. การประดิษฐ์กระถางต้นไม้ จากผักตบชวาสามารถทำได้ง่าย ทั้งนี้พวกเราได้ทำแบบสอบถามความพึงพอใจของชาวบ้านที่อยู่ตามบริเวณลำคลองผลที่ได้คือ สามารถลดผักตบชวาบริเวณบางพื้นที่ให้ลดน้อยลงจนทำให้สะดวกต่อการระบายน้ำ
ส่วนของการสรุปผลการดำเนินงานโครงงานนะคะ สรุปได้ว่ากระถางต้นไม้จากผักตบชวาของเราที่ใช้ผักตบชวาเป็นส่วนประกอบหลัก สามารถนำมาใช้ได้จริง และยังสามารถนำวัชพืชอื่น ๆ มาใช้ได้ด้วยค่ะ กระถางต้นไม้จากผักตบชวาของเราสามารถนำมาสร้างธุรกิจและรายได้ได้ค่ะ
ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อที่1นะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถนำวัชพืชอื่นมาผสมกับผักตบชวาได้ด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะ เนื่องจากระยะเวลาที่มีจำกัดแล้วก็สถานการณ์โควิดนะคะทำให้การทำงานนะคะ อาจจะไม่ได้ผลดีตามที่วางแผนไว้ค่ะ ส่วนข้อที่3นะคะ เนื่องจากคอมพิวเตอร์นะคะมีจำนวนจำกัดทำให้ผลงานออกมาได้ช้าค่ะ นอกจากนี้นะคะควรขอเวลาเพิ่มจากครูที่ปรึกษาโครงการด้วยค่ะ